การดึงดูดโดยไม่ได้ตั้งใจ ผู้คนมากมายมักจะอยากรู้ว่าทำไมพวกเขาจึงดึงดูดสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขามั่นใจมากเลยว่าเขาไม่ได้ส่งอะไรในด้านลบออกมา แต่ก็ยังมีประสบการณ์ไม่ดีปรากฏขึ้นในบางมุมของชีวิต สิ่งนี้เกิดขึ้นก็เพราะว่าเขากำลังส่งความรู้สึกไม่ดีออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยผ่านการมองเห็นสิ่งที่พวกเขากำลังได้รับอยู่ในขณะนั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเปิดกระเป๋าเงินของคุณออกมา แล้วไม่เจอเงินเลยสักบาท เพียงแค่การสังเกตเห็นว่าคุณไม่เจอเงินเลยในตอนนั้น ก็ทำให้คุณส่งคลื่นการสั่นสะเทือนของความรู้สึกขาด ความกลัว หรือการสั่นสะเทือนด้านลบอื่น ๆ ในทำนองเดียวกันออกมาแล้ว แม้ว่าคุณจะไม่ได้กระทำสิ่งนั้นด้วยความตั้งใจ แต่กฎการดึงดูดก็ตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนของคุณ และส่งสิ่งเดียวกันกลับมาให้คุณมากขึ้น กฎแห่งการดึงดูดไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังกระทำสิ่งใด ซึ่งเป็นเหตุให้คุณสร้างการสั่นสะเทือนในด้านลบนี้ คุณอาจกำลังระลึกถึงแสร้งทำฝันกลางวัน หรือจากกรณีข้างต้น คุณเพียงแค่สังเกตเห็นว่าไม่มีเงินในกระเป๋าเท่านั้นเอง